มื้อนี้แม่ติ๋มขออนุญาตไลฟ์สดจักหน่อยทำพิธีค่ะมื้อนี้ทำพิธีขึ้นอ่าหอพักเป็นพิธีพราหมณ์ค่ะเพราะว่าห้ามือปิดวงแฟนคลับมาห้าเพิ่นอ่าได้มานอนพักนอนหยังเนาะค่ะบ่ทันเรียบร้อยปานใดค่ะ แต่ว่าสิเฮ็ดพิธีขึ้นก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตคิวงาน ระเบียบวาทะศิลป์ในวันนี้กันนะคะ จาก เฟซบุ๊ก ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระเบียบวาทะศิลป์แสดงอยู่ที่สนามตลาดรวยทรัพย์ บางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ชาวอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการและพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ อย่าพลาดนะคะ ไปให้กำลังใจหน้าเวทีระเบียบวาทะศิลป์กันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะปิดวงแล้วค่ะ ก็กว่าจะได้ชมอีกนะคะ ก็อีกหลายเดือนเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องกระแสสตอรี่ด้วยนะคะ ชมคลิปภาพบรรยากาศนะคะ ทำพิธีพราหมณ์นะคะ ขึ้นบ้านใหม่ของระเบียบวาทะศิลป์นะคะ นำทีมโดยแม่ติ๋มค่ะ ซึ่งเป็นการขึ้นบ้านใหม่นะคะ หอพักหญิงนะคะ ก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เนาะ ทางช่องกระแสสตอรี่นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับ
เก่าเด้อมาลำแล้วทำงานมาลำแล้ว
ระเบียบวาทศิลป์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆ ชื่อเสียงโด่งดัง มีงานเข้าตลอดปีและตลอดไปค่ะ
นี่ครับพี่น้อง งานอะไรคะงานขึ้นบ้านใหม่ มีหอใหม่ ขึ้นหอพักหญิงนะคะ อันนี้ก็คือสร้างแล้วแล้วนะครับ หอพักผู้หญิงนะคะ มียี่สิบห้อง มียี่สิบห้องสองชั้น เพราะว่าผู้ชายก็อยู่ฝั่งนู้นหอพักชายครับโรงโรงครัวเลยไอ้ก็เป็นหอเก่ากสิไว้ให้พวกอ่าคอนวอยพวก นั่นแหละเป็นอยู่ครับถ้าเราห้องกับกล้วยของนะครับนี่คือ ในหอ คือในห้องแต่ละห้องนะครับ มีปลั๊กไฟ ผ่านห้องเศร้ารถพี่น้อง คุณไม่ต้องห้องห้องดีมันประครั้ง อันนี้คือข้างหลังเรามีราวตากผ้าให้ด้วย อันนี้คือห้องน้ำนะคะนี่คือห้องน้ำติดเลย หน้าต่างยัง ห้องย่างดีเลย นอนได้ประมาณสี่คนสามสี่คนครับ